สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องพ้องปายจ้า สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้า กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาด้วยนะคะ ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะค่ะ กินคือเก่าเนาะ มื้อนี้นี้นี้ฮ้อนค่ะ มานั่งใต้ต้นหมากม่วงค่ะ พามาชมบรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นป่าหญ้าค่ะ ชมบรรยากาศเนาะธรรมชาติค่ะ มาเมืองป่าหญ้าค่ะ แล้วก็กินตำไอ้ตำซั่วจ้ะพี่น้องตำซั่วข้าวปุ้นมื้อเนี่ย ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยเมืองเมืองเมือง เผ็ดเผ็ดค่ะตำใส่พริกแห้งใส่มะกอกเนาะแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้อง อากาศร้อนหลายจ้ะพี่น้องก็เลยหนีมาอยู่ใต้ต้นมะม่วงเนาะกะน้องกัปตันก็อยู่กับอันคุณพ่อเขาเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นเนาะค่ะกะ สำหรับเพื่อนเพื่อนๆเนาะที่เขามาเมืองมาชมคลิปของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนา คุณแม่กะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะขอบคุณจากใจอีหลีเนาะ ค่ะ ที่เขามาเมืองมาชมคลิปคุณแม่แล้วก็ให้กำลังใจนะแล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีๆเขามาเนาะค่ะ คุณแม่ก็จะได้มีหมู่ใหม่ๆเนาะค่ะ เขามาเนาะทั้งหมู่ใหม่หมู่เก่าเนาะคุณแม่ก็ฝากขอบคุณหลายๆเนาะที่เขามาเมืองมาชมคลิปคุณแม่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเนาะคุณแม่ก็จะบ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะก็ก็ขอบคุณหลายๆเนาะคุณแม่ก็จะพยายามเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะคุณแม่ก็พยายามจะเข้าไปเยี่ยมให้ เร็วที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคุณแม่แม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะก็เลยแบบว่าบ่ค่อยมีมีเวลาเท่าใดเนาะ นี่ค่ะโดนๆก็สิได้มีเวมีเวลามาเฮ็ดกับข้าวกิน เนาะค่ะ มื้อนี้ตำซั่วจ้ะมื้อมื้อนี้ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ตำเองมื้อนี้ใส่พริกแห้งพร้อมจ้ะเมืองเมือง ใส่พริกแห้งจ้ะพี่น้อง ใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่มะกอกพร้อมมะกอกนี่คุณแม่แช่แข็งไว้ตั้งแต่อันเกี่ยวข้าวพุ่นแหละ เนี่ย แช่แข็งไว้เวลาจะเอามากินก็เอามามาตำใส่เลยเนาะพี่น้อง อ่ะเพื่อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮามาลงมือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนัวๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยคิดอยากหลายจ้ะพี่น้อง สองสามมื้อมานี่อากาศร้อนคักคิดอยากกินแต่อันมักส้มมักแซวพี่น้อง นี่ค่ะ กินแกล้มกับแครอทพี่น้องกะหล่ำปีมักแตงกวาจ้ะพี่น้อง มามามากินนำกัน แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ตำ สมๆเข้มๆพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นแม่พี่น้องตำใส่มะกอกพร้อม เนี่ยมะกอก ใส่ตั้งสองหน่วยพี่น้อง ตำแบบใส่พริกแห้งเผ็ดๆ แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อ เพื่อบนติดตกพี่น้องฟ้าเหลืองมาทางทิศตะวันตก เป็นฟ้าเหลืองแต่ว่าทางเฮาก็ลมลมแห้งแหม แต่ว่ามันร้อนแหม ทางทิศตะวันตกก็ยังฝนสิตกอะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง แซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้านำกัน สิได้ส่วงวะส่วงวะแก้ง่วงพี่น้อง แครอท มากินตำซั่วแก้ง่วงพี่น้อง ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้างหน้าเขาเจ้ากำลัง ไถหุดหน้าพี่น้องเสียงดังเสียงรถไถ เงินไถหน้าหรือว่า ว่านเขาบุ ว่านเขาแล้วก็เอารถไถมาแบบว่า เป็นเครื่องโรตารี่อะค่ะเป็นจอบหมุนค่ะหมุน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 ให้ค่ะตีดินนะคะแล้วเขามันก็จะลงไปอยู่ข้างล่างเนาะ พรวนดินนะพี่น้อง มาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องเอ้ย ว่างเป็นบ่ได้กินอย่างเดียวจ้ะ กินตำบักหุ่งเกือบทุกมื้อเลยพี่น้อง กินเกือบทุกมื้อ คือจั่งเฮากินข้าวบ่ได้จ้ำแจ่วแหมพี่น้อง มันกินข้าวคือจั่งบ่ได้จ้ำแจ่วมันเลยบ่แซ่บแหมมันก็ต้องมีตำบักหุ่ง กิน ทุกมื้อเลย หมักม่วงกวนพี่น้อง หมักม่วงกวนกวนเองกินแก้เผ็ด เฮ็ดเองจ้า ผู้ใดอยากกวนหมักม่วงก็มีสูตรกวนหมักม่วงเนาะก็เข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะ คุณแม่มีสอนเฮ็ดกวนหมักม่วงเนาะจ้ะ หมักม่วงกวนเริ่มตกทรายแล้วพี่น้องตากสามมื้อแหม ตากหนึ่งมื้อสองมื้อพอมื้อที่สามเฮาก็ กลับแหมฉีกแล้วก็กลับค่ะ เริ่มตกทรายแล้วพี่น้องเนี่ย เนี่ย นี่เขาเอิ้นตกทราย เป็นขาวๆเนี่ยจ้ะพี่น้องเขาเอิ้นตกทราย กินแล้วบ่ติดฟันเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่งเพิ่ง เพิ่งสี่มื้อหนึ่ง ตากสามมื้อแล้วก็เมื่อวานก็แพ็คใส่ถุงมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่ อืม แซ่บๆ กินแก้เผ็ดพี่น้อง อืม ม่วงกวนกวนเอง กวนเองไม่ใส่น้ำตาลค่ะหวานธรรมชาติค่ะ บ่ติดฟันพร้อม เพราะว่าหมักม่วงกวนที่คุณแม่กวน คุณแม่ตากสามมื้อ ตอนสามมื้อมันจะแห้งสนิท ถ้ามันแห้งสนิทมันก็สิสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ เก็บไว้ได้โดนแล้วก็ ตกทรายแล้วก็เวลากินก็จะบ่ติดฟันเนาะ ถ้าตากบ่แห้งมันจะขึ้นราพี่น้อง ถ้าตากบ่ดีตากบ่แห้งเก็บไว้บ่ได้โดนเนาะ ถ้าผู้ใดได้กินหมดกินแล้วแล้วกินบ่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้มันจะได้เก็บไว้โดนๆค่ะ เนี่ย ตากแห้งดีเพราะว่าตากสามมื้อ สามารถเก็บไว้อุณหภูมิปกติข้างนอกค่ะอุณหภูมิห้องปกติ สามารถเก็บไว้ได้เจ็ดถึงสิบวันนะคะเนี่ยค่ะบ่ต้องแช่เย็นค่ะเพราะว่า ตากแห้งค่ะตากแห้งสนิทแล้วค่ะ ถ้าตากแห้งบ่สนิท มันจะขึ้นราเด้พี่น้อง ปีนี้กวนไปประมาณ หลายพี่น้อง ขายถุงละสิบบาทส่งไปให้ย่าย่ายประมาณเท่าไหร่รอบแรกสามสิบ รอบที่สอง เจ็ดสิบร้อยถุงพอดีพี่น้อง ขายถุงละสิบบาท ส่งไปให้ย่าอยู่อุดรเอาไปเพิ่นเอาไปขายถุงละสิบบาท ปีหน้าว่าจะกวนหลายๆม่วงหลายหนูเมื่อยหนูเฮ็ดบ่ไหวแล้วหนูเมื่อย เลี้ยงลูกน้อยไว้นำเมื่อยเฮ็ดคนเดียว ก็เลยพอ ตอนนี้ก็ก็บ่ได้กวนแต่ว่าหั้นกวนไว้แล้วสองมื้อ ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะเอามาตากเราก็มาอุ่น มาอุ่นจักหน่อยพอมันอุ่นๆแล้วเราก็ไปตาก บ่มีเวียกมีงาน กินอย่างเดียว เลี้ยงลูกกับกินพี่น้อง บ่ค่อยเผ็ดปานใด ม่วงกวนแก้เผ็ดก่อน กวนเองกินเองนักเลงพอค่ะ หมกม่วงมันจะหมดแล้วพี่น้อง มันเริ่มว่ายมาแล้ว ร้อนมาแล้ว เมื่อยเฮ็ดหลายก็ ปอกให้งัวกิน สี่หากะละมังหรอก ปอกให้งัว ผสมห้ำ บางมื้อก็ผสมหัวอาหาร
ร่วงลงไปแล้ว
ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่ กินหมกม่วงกวนแก้เผ็ด
ไม่เลอะ ว่าจะมันเลอะหรอ
หวานธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อ ใส่แต่เกลือตัดตัดความหวานให้มันมีรสชาติ หมกม่วงอ่ะ บ่อึดบ่อยาก ยามมันมี ยามบ่มีอยากหลาย นี่นี่กองเต็มอยู่ เฮ็ดบ่ไหวหมกม่วงกวนก็ได้เฮ็ดบ่ไหวเมื่อยคัก แต่ว่าสิปอกพี่น้อง ก็สิปอกแล้ว เฮ็ดทีละห้าโล ปอกเสร็จแล้ว ปอกเสร็จแล้วเอาแต่เนื้อห้าโล กว่าสิปอกแล้ว กว่าสิปั้นแล้ว กว่าสิกวนแล้ว ใช้เวลากวนสี่สิบนาทีพี่น้อง กวนแล้วแล้วก็ ว่าสิตาก ใช้เวลาตากอีกสามมื้อพี่น้อง กว่าสิได้กิน ก็เลยเมื่อยทั้งเลี้ยงมีลูกน้อยลูกก็งอแง ลูกงอแงก็เลย เมื่อยก็เลยบ่ค่อยเฮ็ด ชวนพี่น้องเว้าม้อย เว้าเม้ามอยไปเรื่อยเปื่อยพี่น้อง เอ้าเนี่ยล่ะ บรรยากาศข้างล่างก็ ป่าหญ้าพี่น้อง ป่าหญ้าไว้ถ้าเลี้ยงวัว เป็นหญ้าพันธุ์ แพงโกลา เพราะว่ามีโปรตีนหลายว่าซั่นเหมาะสำหรับการเลี้ยงวัวว่าซั่นนะ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ก่อนก่อนสิไปก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคุณแม่ก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ